อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้นะครับ หลวงพ่อโสธรที่อยู่ในพระอุโบสถเสร็จแล้วนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างที่เขากำลังจะต่อเติมนะครับ ในส่วนของพระวิหารแห่งนี้นะครับ ก็จะมีประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีริบบิ้นขึ้นมาผูกตรงเสาตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามีนะครับถ้างั้นเราก็เอามาผูกข้างบนนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกำลังก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเสาขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศของสกายวอล์กกันนะครับ ว่าบรรยากาศสกายวอล์กแห่งนี้มียังไง แล้วก็สวยงามขนาดไหนไป let's go เราเดินลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจุดขายตั๋วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะมาสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ เราต้องมาซื้อตั๋วแห่งนี้นะครับ ก็คนละ 40 บาทนะครับ เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าสวัสดิการของวัดนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมขบเคี้ยวในการจำหน่ายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีวิวนะครับ ที่ให้เราได้มองถึงวิวของจังหวัดชลบุรีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นในส่วนของภูเขานะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของวิวธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแล้วก็บ้านเรือนถนนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นเป็นถนนตัดผ่านนะครับ ฝั่งนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรามองจากฝั่งนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงบนยอดเขานะครับ แล้วเราก็จะใช้เส้นทางสกายวอล์กเดินเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็เดินสกายวอล์กเข้าไป แล้วก็กราบไหว้ขอพรอธิษฐานตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมี บันไดลงฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะลงไปหาที่จอดรถของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในภาพรวมตรงนี้กันก่อนนะ โอเคครับ Let's go ฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราซื้อบัตรแล้วนะครับ เราก็จะได้บัตรตัวนี้มานะครับ ในราคาบัตรละ 40 บาทนะครับ เห็นไหม นี่ครับจำหน่าย 40 บาท นะครับ แล้วก็ เขาก็จะให้เรานะครับมา รับรองเท้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นกระจกแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือรองเท้าที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่เพื่อจะใส่กับกระจกนะ ครับก็และนี่นะครับก็คือเป็นจุดที่เขาบอกว่ากรุณาใส่ถุงเท้าก็คือเป็นการสวมถุงเท้าที่อยู่ใน นะครับเพื่อใส่รองเท้าตรงนี้แล้วก็เดินไปนะครับไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือ ตั๋วครับ นี่พี่คนหล่อรอเก็บตั๋วอยู่นะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่อยู่บนสกายวอล์กนะครับ โอ้ยอยู่นี้เย็นมากเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน ไป มีเครื่องบินด้วยครับท่านผู้ชมมีเครื่องบินด้วย อันนี้คือรองเท้าที่ โอ้ว้าว อ๋อมีโดรนด้วยครับข้างบนมีโดรนด้วย นี่ครับบรรยากาศก็ ถ้าเรามองข้างล่างไปนะครับ ก็จะเสียวๆนิดนึงนะ นี่ครับ ความสูงน่าจะประมาณสัก 20-30 เมตรนะ ความสูง ประมาณนี้ ไป ฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของ สะพานที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็คือเราจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินอ้อมมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวสะพานตรงนี้ที่ผมเรียกว่าเป็นสะพานบุญนะครับ เพราะว่าเป็นแรงอธิษฐานทุกอย่างจะอยู่ที่ตรงสะพานนี่แล้วก็อ้อมมานะครับ เพื่อจะเดินทางขึ้นมาพระวิหารนะครับ ก็ที่เราเดินทางขึ้นไปนะครับ เป็นบรรยากาศในการเดินขึ้นบันไดนะครับ ก็จะขึ้นไปที่ตรงข้างบน แล้วก็อ้อมลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ไป อันนี้ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งที่อีกฝั่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือวิวอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหนองน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำหนองน้ำนี่คือชื่ออะไรนะ แต่ว่าพูดถึงคือมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มองแล้วสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ้อมมานี่ นะ อ้อมมานี่ นะครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปสวย แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ สวนยาง มีสวนยางพาราด้วยนะครับ ไปโอเคเดิน พยายามจะมองลงข้างล่างนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามองลงข้างล่างนี่บอกแบบนี้เลย ใจวิวเลยนะครับ แต่ถ้าเรามองเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไร วิวแล้วไป พยายามเดินตรงคานนี้ไว้ เดินตรงคานก็มีวิววิวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
อย่ามองล่าง
ถ้าเรามองลงไปข้างล่างนี่มองใจวิววิวเลยนะฮะ
เป็นโรคหัวใจก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะ
นี่ เดิน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุด อีกฝั่งหนึ่งของสกายวอล์กแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสะพานที่เราเดินมานะครับ ก็จะเป็น ความยาวประมาณสักร้อยกว่าเมตรได้นะครับ ประมาณนี้
พอ ไป พอ
โอเคกลับเดินทางต่อ นี่จะเป็นในส่วนของ ทางเดินลงนะครับ ออกจากสกายวอล์กไปก็จะเป็นในส่วนของ ห้ามออกทางเข้าโดยเด็ดขาด
เพื่อจะลงรักปิดทองหลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะ ให้สวยงามนะคะจะมีชุดละ 20 50 100นะคะ
หลวงพ่อองค์ใหญ่นะ
เป็นเจ้าภาพกันได้นะคะ ขอเชิญนะ
โอ้เราไม่รู้ <laughs> ของอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มีของอีกแล้ว นี่ครับพระ
เชิญทุกท่านนะคะที่เดินผ่านสกายวอล์กมาแล้วนะคะ
หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ นี่ครับข้างบนก็จะเป็นในส่วนของบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ20 บาทต่อ1ชุด นะครับ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ข้างในนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับเห็นไหม องค์ใหญ่มากนะครับ ถ้ามองจากถนนเข้ามานี้ยังเห็นเป็นองค์ใหญ่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ยิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่มากจริงๆนะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในตรงนี้เนาะ โอเค มีติดทองคำเปลว อันนี้มี
บูชาดอกไม้ธูปเทียนร่วมบุญกันเสร็จแล้วไปเป็นเจ้าภาพแผ่นทองคำเปลวจุดหนูนได้นะคะ จะมีชุดละ20 50 100นะคะ เพื่อจะลงรักปิดทองหลวงพ่อองค์ใหญ่ให้สวยงามนะคะ
อ่ะโอเคนะครับ ตอนไป เราไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางลงนะครับ เส้นทางลงก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเป็นทางขึ้นนะครับ เราจะขึ้นทางเขาฝั่งนู้นแล้วก็จะเป็นนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี น้ำมีขนมขายนะครับสำหรับ ใครที่
อร่อยทุกอย่างเลยจ้ากินก่อน โอนได้จ้า
นี่ครับ อันนี้คือเส้นทางลง ทางลงค่อนข้างชันนะครับ แต่ก็สบายกว่าทางขึ้น
ขึ้นก้าวใหญ่
ทางขึ้นรู้สึกว่าบันไดมันจะเป็นขั้นใหญ่นิดนึง ตอนนี้เรา มาไกลถึงชลบุรีนะครับ เพื่อจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับของเขาตะแบกนะครับ ไหวไหมครับหนุ่มน้อย ไหวไหมบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบายกล้องหน่อย <laughs> อายกล้องเลย โอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศในทางลงนะครับ ของเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ เมื่อกี้เราก็พาทุกท่านไปดูในส่วนของ พระอุโบสถนะครับหรือพระวิหารที่อยู่ด้านบนสุดของ เขาตะแบกแห่งนี้นะครับ แล้วก็เดินบรรยากาศสกายวอล์กนะครับ ก็มีความสูงอยู่ประมาณ 30 ถึง 30 กว่าเมตรนะครับระยะทางในการเดินก็อยู่ประมาณสัก 100 เมตรได้นะครับ ก็มีวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะครับสองฝั่งนะครับ มีวิวทิวทัศน์สองฝั่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มองไปแล้วเห็นถนนด้วยนะ นี่ก็จะเป็นบรรทัดทางลง ก็ อาจจะไม่ได้พาทุกท่านมาดู ทุกที่นะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะ ร้อนแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ไปทุกที่นะครับ ด้วยความไม่สะดวกด้วย นะ ก็อาจจะตัดพาทุกท่านมาดูในจุดที่สำคัญของวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ แล้วก็ ทุกที่ของวัดแห่งนี้เขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงโดยเด็ดขาดเพราะเป็นลิงป่าอาจจะกัดนักท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายบอกนะครับ ทางออกเข้าไม่ได้ ห้องน้ำทางออกนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ เราก็จะมาอยู่ใต้สะพาน ที่เราได้เดินข้ามไปตั้งแต่ตอน ต้นคลิปนะครับ อ่ะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศในเรื่องของเขาตะแบกที่มิสเตอร์ Pk พาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยวในสัปดาห์นี้นะครับก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับก็ สรุปแล้วนะครับที่แห่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เข้ามาที่แรกก็จะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอุโมงค์หัวใจในช่วงของเทศกาล วาเลนไทน์นะครับทางวัดแห่งนี้เขาก็จะทำเป็นรูปหัวใจให้ไปถ่ายรูปกันแล้วก็เดินผ่านนะครับตัวรูปหัวใจมาก็จะเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานที่เขามีริบบิ้นผูกไว้นะครับตั้งแต่ ต้นคลิปที่ผมพาทุกท่านมาดูแล้วก็เดินขึ้นไปหาพระอุโบสถด้านบนนะครับเพื่อกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธร แล้วก็เดินวนลงมาที่สกายวอล์กนะครับมา ดูบรรยากาศนะครับสองฝั่งโดยใช้สะพานกระจกหรือสกายวอล์กที่ทุกท่านรู้จักกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ พระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่ทุกท่านกราบไหว้เคารพบูชากันอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ใหญ่มากนะครับถ้ามองจากถนนเส้นหลักนะครับมองขึ้นมาก็จะเป็นพระพุทธรูปอยู่แล้วนะครับก็เห็นเป็นองค์ใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับสรุปแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของ บรรยากาศรวมๆผมก็ได้พาทุกท่านมาดูแล้วนะครับวันนี้ผมนะครับมิสเตอร์ Pk นะครับกับรายการ Pk พาเที่ยวกับน้องแพทนะครับคนเดิมนะครับก็ขอพาทุกท่านมาเที่ยวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับก็ขอรับชมนั้นคอยติดตามรับชมสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.